ตอนนี้เราก็เจอสถานการณ์จริงนะคะ เพราะว่านักโดดร่มโดดลงมาแล้วก็ หัวกระแทกนะคะ
คนไข้ครับคนไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลทหารยุทธพงศ์ครับ
โอเคตอนนี้จำเหตุการณ์ได้เนาะ
จำได้
เล่าเหตุการณ์ให้หมอฟังนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกผมมาขับหันหน้าชนลมแล้วตอนนี้พอมันจะถึงพื้นลมมันกระชากแรง ลมที่พื้นมันกระชากแรงหัวเลย มันเลยเอาหัวลงก่อน
หัวเลยฟาดเนาะ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมส่งตัวแทนภาคสนามไปแล้วครับ วันนี้จะมีการรีวิวรถปฐมพยาบาลอีกด้วย แล้วก็จะมีการสาธิตวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันอีกด้วยครับ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป let's go.
สวัสดีครับร้อยโทนายแพทย์ณัฐวุฒิสืบสายนะครับเป็นนายแพทย์ประจำพันเสนารักษ์ที่1ครับ
อันนี้เป็นรถที่ใช้ในภาคสนามป่ะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นรถพยาบาลนะครับที่วันนี้เราได้รับภารกิจมาให้มาเฝ้าดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้บาดเจ็บที่เกี่ยวกับการโดดร่มนะครับอันนี้ก็เป็นรถที่เราใช้ออกภาคสนามจริงๆในแต่ละภารกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นรถพยาบาลนะครับที่วันนี้เราได้รับภารกิจมาเฝ้าดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้บาดเจ็บที่เกี่ยวกับการโดดร่มนะครับอันนี้ก็เป็นรถที่เราใช้ออกภาคสนามจริงๆในแต่ละภารกิจนะครับ นี่นะครับเปิดรถ
เปิดรถต้องเปิดสอง
สองข้าง
อ้าว
นี่นะครับ
มีแอร์ด้วยนะคะเย็นมากค่ะ
ครับผม ด้านในนะครับรถนี่จะเน้นภารกิจหลักของเราก็คือการนำผู้ป่วยเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับเป็นการนำผู้ป่วย
นี่ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือเปล่าหรือว่า
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยเล็กน้อยแล้วก็แต่ว่าภารกิจหลักของเราเนี่ยคือการนำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ให้เร็วที่สุด
นะครับดังนั้นในรถเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆนะครับเช่นอันนี้เปลสนามนะครับ1อันแล้วก็มีเปลพับด้วยตรงนี้ แล้วก็มีพวกถังออกซิเจน หน้ากากออกซิเจนแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าพยาบาลนะครับอันนี้พวกอุปกรณ์ ปฐมพยาบาลต่างๆจะอยู่ในนี้นะครับ
โอเคอันนี้ขอดูกระเป๋าพยาบาลได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ
หนักไหมคะเนี่ย
โอ้หนักหนักเหมือนกัน
ในรถคันหนึ่งจะต้องมี บุคลากรกี่คนเนอะ
อ๋อก็คือตามปกติจะมี3 ท่านนะครับมี1นายแพทย์แล้วก็มีพลขับแล้วก็มีนายสิบพยาบาลเป็นผู้ช่วยครับ
สามคน ค่ะ ผู้ช่วยพยาบาล
ครับ
เป็นว่าเปิดกล่องเขาเรียกว่าอะไรคะ
กระเป๋าพยาบาลครับ
กระเป๋าพยาบาล
หลักๆในนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะก็จะมีเช่นพวกแบบยาแก้เวียนยาสามัญประจำบ้านยาแก้ปวดนะครับแล้วก็นี่ถุงมือที่ใช้ในการปฐมพยาบาลนะครับ
อืม
แล้วก็พวก ORS กันท้องเสียแก้ท้องเสียแล้วก็อุปกรณ์ในการทำแผลต่างๆนะครับอันนี้
อันนี้พวกแขนหักขาหักก็
แอมโมเนีย ใช่แขนหักขาหักก็ใช้อันนี้
ดูแลได้หมด และถ้าเกิดอกหักล่ะคะคุณหมอ
EB <laughs> มาหาหมอได้ครับ
อุ้ยอะไรอ๋อที่ล้าง
นี่ใส่เต็มไปหมดพวกอุปกรณ์นะครับ ล้างแผลเช็ดแผล
อันนี้คือยกกระเป๋าใบเดียวไปได้ทุกที่เลย
เนาะ ใช่ยกกระเป๋าใบเดียวครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าภารกิจของเราคือการดูแลผู้ป่วยในสนามดังนั้นเราต้องแบบมีความพร้อมในการวิ่งเข้าไปในสนามเพื่อไปดูแลคนป่วยเสมออันนี้นะครับเป็น ถังออกซิเจนนะครับอันนี้เป็นตัวจ่ายออกซิเจนในการให้ผู้ป่วยได้หายใจได้สะดวกนะครับส่วนอันนี้ spinal collar หรือว่าเฝือกคอนะครับอันนี้เป็นเฝือกลมนะครับอยู่ด้านในเนาะสามารถผูกรัดมัดตึงคนไข้ได้แล้วก็นี่เป็นกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ห้องเรามีแอร์ด้วยนะครับใช้สามารถดูแลผู้ป่วยแล้วก็ให้คนไข้ขึ้นมานั่งพักได้ครับ
อันนี้อะไรคะเนี่ยเห็นห้อยๆอยู่
อ๋ออันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ห้อยน้ำเกลือครับ
อ๋อ
เอาขวดน้ำเกลือมาห้อยตรงนี้แล้วก็ต่อเข้ากับผู้ป่วยได้นะครับ
อ่า
ครับผม อันนี้นะครับก็คือเป็นเปลสนามนะที่ใช้ในการรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพับจะเป็นแบบนู้น สามารถพับได้ยืดได้นะครับ เวลาเอาผู้ป่วยขึ้นก็คือเอาผู้ป่วยขึ้นแล้วก็เอาอุปกรณ์เนี่ยครับผูกรัดมัดตึงล็อกไม่ให้คนไข้ขยับตัวได้มากนะครับ ครับ
เวลาเราฝึกเรามีข้อกำหนดไหมคะว่าเราจะต้องไปถึงผู้ป่วยให้ได้ภายในเวลากี่นาทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีไหม
เรียกได้ว่า as soon as possible
As soon as possible
เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วเคสส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นประมาณไหนคะถ้าเวลาออกมาเนี้ย
อ๋อเวลาเคสภาคสนามที่เจอนะครับถ้าเกิด ที่เจอบ่อยๆก็คือ เจ็บป่วยต่างๆปวดนู่นปวดนี่ปวดขาปวดกล้ามเนื้อแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคสที่ฉุกเฉินจริงๆเช่นแบบโดดลงมาแล้วหมดสติไปกลางคันอย่างเงี้ยเราก็เคยเจอเหมือนกันเนาะก็อาจจะต้องรีบเอาเปไปรับผู้ป่วยขึ้นมาเช็คชีพจรต่างๆแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
โอเคค่ะมีคำแนะนำไหมคะสำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูทั่วไปสมมติว่าเราเจอคนระหว่างคนที่เป็นลมกับเป็นแบบ
อืม
เหมือนเขาเรียก heat stroke ใช่ไหม
ใช่
ช่วงแดดร้อนมีคำแนะนำไหมคะว่าเราสังเกตยังไงและปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไง
อ๋อ ครับผมก็แนะนำก่อนเลยขั้นต้นถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านเนาะเห็นมีคนเป็นลมเนี่ยเข้าไปต้อง รีบเช็คชีพจรก่อนว่าคนไข้เกิดอะไรขึ้นคนไข้หยุดหายใจไปหรือยังถ้าเกิดหยุดหายใจอาจจะต้องไปทำการ CPR หรือว่าโทรขอความช่วยเหลือเนาะอันนี้เลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีความรู้นะลองไปฝึกอบรมดูเกี่ยวกับการ CPR การกู้ชีพขั้นพื้นฐานหรือว่าการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าด้วยหัวใจนะครับ
แล้วถ้าเกิดเวลาในอย่างสมมติเคสวันนี้เราอยู่ที่สนามโดดร่มโดดลงมาเสร็จแล้วเขาหมดสติไปเลย
อ่า อืม
เราควรจะขยับเขายังไงหรือว่าไม่ให้ขยับหรือกระดูกอะไรเงี้ยมีข้อแนะนำไหมคะ
อ๋อ อย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าคนป่วยเนี่ยตกลงมาจากที่สูงเนาะขั้นแรกที่เราต้องระวังก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกคอเราต้องพยายามเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยให้น้อยที่สุดดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวพวกหมอกับพวกนายสิบพยาบาลเนี่ยจะเข้าไปดูแลเองเนาะพอไปถึงก็เอาคนไข้เนี่ยขึ้นเปใส่นี่ครับเขาเรียกว่า collar เนาะเฝือกคอเพื่อป้องกันไม่ให้มัน ขยับเขยื้อนพอเอาขึ้นเสร็จปุ๊บหมอก็จะเริ่มเช็คเลยว่าชีพจรยังมีอยู่ไหมมีบาดแผลตรงไหนหรือเปล่าประเด็นสำคัญคือต้องพยายามขยับให้น้อยที่สุดขั้นแรกที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับคือดูแลความปลอดภัยของสถานที่โดยรอบสมมุติว่าแบบเจอคนแบบรถถูกรถชนอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องพยายามกันรถออกไปไม่ให้แบบมีรถมาเฉี่ยวชนซ้ำหรือว่ามีไทยมุงมากเกินไปเนาะพยายามกันไว้แล้วก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้าเกิดคนไข้ไม่หายใจหมดสติก็อาจจะเริ่มปั๊ม CPR ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้ยังหายใจอยู่ก็สามารถดูอาการดูสถานการณ์ต่อไปได้แต่ก็ต้องพยายามอย่างที่บอกกันพื้นที่ให้ปลอดภัยด้วย
ตอนนี้เราก็เจอสถานการณ์จริงนะคะ เพราะว่านักโดดร่มโดดลงมาแล้วก็ หัวกระแทกนะคะ
คนไข้ครับคนไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลทหารยุทธพงศ์ครับ
โอเคตอนนี้จำเหตุการณ์ได้เนาะ
จำได้
เล่าเหตุการณ์ให้หมอฟังนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกผมมาขับหันหน้าชนลมแล้วตอนนี้พอมันจะถึงพื้นลมมันกระชากแรง
อ่า
ลมที่พื้นมันกระชากแรงหัวเลยมันเลยเอาหัวลงก่อน
หัวเลยฟาดเนาะตอนนี้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไหมครับ
ไม่
ไม่เนาะแขนขาอ่อนแรงไหม
มีบ้างครับจากอาการ
มีบ้างเหรอเดี๋ยวยกแขนขึ้นมานิดหนึ่งเดี๋ยวทดสอบแรงแขนนิดนึงนะครับดึงเข้าหาตัวเลยสุดแรงโอเค อีกข้างหนึ่งดึงสุดแรงเลยโอเค เดี๋ยวขายกขึ้นมาหน่อยครับ ยกขาค้างไว้นะสู้แรงกันยกขึ้นมาสู้แรงกันนะ1 2 3อีกข้างหนึ่ง1 2 3แรงยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวหมอขอดูแผลนิดหนึ่งนะตรงไหนเอ่ย เบื้องต้นของคนไข้คนนี้นะครับก็คืออาการยังดูดีไม่ได้ หมดสติหรือว่าจำเหตุการณ์ไม่ได้นะครับเบื้องต้นตอนนี้ก็สามารถดูอาการไปก่อนได้ครับเพราะว่าคนไข้มีอาการมึนศีรษะซึ่งถ้าเกิดใน
อืม ค่ะ
24 ชั่วโมงเนี่ยคนไข้มีอาการเปลี่ยนแปลงเราก็อาจจะต้องไปทำ CT สแกนที่ศีรษะหรือว่าการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ครับแต่ว่าตอนนี้ยังสามารถดูอาการต่อไปได้ก่อน
โอเคค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยพยาบาลเสนารักษ์นะคะที่เป็นภาคสนามนะคะ น้องกำลังนอนพักอยู่ก็มาขอคำแนะนำคุณหมอแล้วกันในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสมมุติถ้าเกิดเราไปเจอสถานการณ์ที่คนแบบหมดสติลงไป
สมมติเราเดินเล่นในสวนสาธารณะอย่างเงี้ยจู่ๆเจอคนหมดสติเป็นลมไปถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาแบบหมดสติแค่เป็นลมเฉยๆหรือว่า หัวใจหยุดเต้นไปแบบเกิดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นแรกคือเราต้องดูสถานที่ก่อนมีหลัก6ปให้จำง่ายๆนะครับปแรกปลอดภัยหมายถึงสถานที่โดยรอบปลอดภัยก่อนนะครับไม่ใช่ว่ากำลังไฟไหม้กำลังมีน้ำท่วมหรือว่าไฟฟ้าช็อตอย่างเงี้ยเราเข้าไปช่วยเดี๋ยวเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยอีกคนเราไม่ใช่ซูเปอร์แมนเนาะดังนั้นเราก็ต้อง
อ๋อ
ดูแลตัวเองก่อนขั้นแรก
ดูก่อนโอเคค่ะ
ปลอดภัยอันที่2ปลุกการที่แบบจู่ๆคนมานอนในสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่บ้านเนี่ยมันน่าจะผิดปกติละเราต้องเข้าไปปลุกเขาก่อนวิธีการปลุกถ้าเกิดเรียกเบาๆคุณคุณอย่างเงี้ยเขาไม่ตื่นเรียกแรงๆคุณคุณคุณเอามือตบไปที่ไหล่ด้วยคุณคุณคุณตื่นตื่นมานอนอะไรตรงนี้
ที่ไหล่เขานะคะ
ที่ไหล่เอาให้กะว่าตื่นแน่ๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขายังไม่ตื่นเนี่ยแสดงว่ามีอะไรผิดปกติแล้วปลุกอันที่3ก่อนที่เราจะลงมือช่วยเหลือเขาสมมติถ้าเกิดเรียกไม่ตื่นเนาะถ้าเกิดเราช่วยคนเดียวเนี่ยเหนื่อยตายพอดีเนาะเราก็ต้องอันที่3ประกาศว่าอะไรประกาศขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างคุณคุณช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติพูด4คำคุณคุณช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติโทร1669เอาเครื่อง
อ๋อ อากาศ
AED มาด้วยต่อไปอันที่4ประเมินว่าไอ้คนที่แบบเราเห็นอยู่ตรงนี้แค่หมดสติหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ววิธีการประเมินก็ดู3อย่างครับตาดูหูฟังแก้มสัมผัสตาดูหน้าอกคนไข้ว่ากระเพื่อมหรือเปล่า หูฟังหูลงไปแนบกับจมูกคนไข้เพื่อดูว่ามีเสียงลมหายใจไหม
มีลมไหมโอเคค่ะ
แก้มสัมผัสก็คือเอาแก้มเราเนี่ยไปอยู่บริเวณจมูกคนไข้ก็เราก็จะรู้ว่ามีลมอุ่นๆเข้ามาปะทะเราหรือเปล่าอีกอันนึงที่จะแนะนำก็คือเกี่ยวกับการจับชีพจร
ค่ะ
ในปกติคนที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราจะไม่แนะนำให้จับชีพจรเพราะว่ามันจับค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการจับก็คือจับบริเวณตรงนี้
ค่ะ
ใต้ขากรรไกรนะครับ
ใต้ขากรรไกรฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้เหรอคะโอเคค่ะ
ใช่ใช่สองฝั่งเลยก็เอามือจับลงไปใช่ใช้2 นิ้วนะครับ
ใช้สองนิ้ว สองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลางแปะไป
แปะลงไปจะรู้สึกว่ามีอะไรเต้นตุบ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 มาทบทวนก่อนอันแรกปลอดภัยเนาะปลุกประกาศขอความช่วยเหลือประเมินอันนี้ปอที่
ประกาศ เบิร์น
5 ปั๊มวิธีการปั๊มนะครับตำแหน่งการปั๊มก็คือนี่บริเวณถ้าเกิดตามภาษาชาวบ้านก็คือหัวนมสองข้าง
ห้าโอเคปั๊ม สองข้างลากเส้นมากึ่งกลางโอเคค่ะ
เนาะแล้วก็กึ่งกลางลำตัวใช่ แต่ว่าสมัยนี้เขาจะแนะนำว่ากลางลำตัวตรงไหนก็ได้กลางหน้าอกเอามือวางไปเลยสันมือข้างนึงวางลงไปปุ๊บมืออีกข้างนึงประสานกันนะครับยืดแขนตรงอย่างนี้
เนี้ย
แล้วก็เอามือแขนตึงศอกตึงโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับตามปกติคือเราต้องโน้มตัวไปด้านหน้าเพื่อให้แรงทั้งตัวของเรา
ค่ะ เราต้องโน้มไปทั้งตัวทั้งแรงนะคะ
เวลาเราปั๊มเนี่ยเราจะใช้แรงทั้งตัวไม่ได้ใช้แรงแค่ข้อมือเนาะในการปั๊ม
ทั้งตัวเลยเนาะ อ๋อ
วิธีการปั๊มก็คือนับเป็นจังหวะนะครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7ปั๊มอย่างเงี้ยทั้งหมด30 รอบ
30รอบ
พอครบ30รอบเสร็จเราก็จะมาช่วยหายใจนะครับช่วยหายใจ2ครั้ง
ค่ะ
วิธีการช่วยหายใจง่ายๆครับใช้2นิ้วดันคางคนไข้ขึ้นอึ๊บอย่างนี้ ดันขึ้นเสร็จปุ๊บเอาปากเราเนี่ยสมมตินี่ปากคนไข้เนาะอันนี้ปากเราเอาปากเราอะครอบไปเลยครับครอบไปแล้วก็เป่าปูด1ครั้งขึ้นมาหายใจปุ๊บเป่าปูดอีก1ครั้ง
ขอบอะ อืม
แต่ว่าในช่วงนี้โควิด -19 กำลังระบาดถูกไหมถ้าเกิดคนที่เราจะไปช่วยเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้อะเป็นแบบ
ค่ะ
เนี่ยเป็นคนที่เราแบบหวังดีกับเขาอาจจะไม่ต้องเป่าปากก็ได้อาจจะใช้การปั๊มอย่างเดียวได้เลยนะครับสุดท้ายที่เราจะหยุดการทำ
ก็คือใช้ปั๊มอย่างเดียว
CPR หรือการช่วยนวดหัวใจเนี่ยนะครับก็คือมีอยู่3กรณี1คือคนไข้ตื่น
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าคนไข้รู้สึกเริ่มขยับตัวได้แล้วอันนี้เราก็หยุดพอ
อืม
อันที่2คือมีบุคลากรทางการแพทย์มารับช่วงต่อหรือว่าเป็นคุณหมอ
ก็คือมีคุณหมอมาพยาบาลมา
เราก็ปล่อยให้เขาดูแลอันที่3ก็คือ
ค่ะ
มีเครื่อง AED หรือเครื่องกระตุ้นกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้ามาถึงนะครับเราก็แปะเครื่องแล้วก็ทำตามที่เครื่องบอก
โอ้ อ๋อ
เมื่อกี้มีปั๊มแล้วปอที่ 6ก็คือแปะก็คือแปะเครื่อง
ปั๊มและ แปะ
AED นี่เอง
อ๋อแปะโอเคค่ะขอบคุณคุณหมอสำหรับวันนี้แล้วก็มีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปศึกษาให้ข้อมูลเพิ่มเติมขอบคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับผม ยินดีเลยครับยินดีเลยครับขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากดูจบไปแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องได้ความรู้อะไรเนี่ยติดไม้ติดมือไปแน่นอนครับหลังจากที่ดูคลิปนี้ไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับผมว่าคลิปต่อไปเนี่ยพวกเราจะพาไปดูอะไรกัน แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย